มิสเอิร์ธศุลการักษ์ สองพันยี่สิบห้า รอบออดิชั่น คึกคัก บิ๊กหยิม ดร.น้อง นำทีมคัด สิบห้า สาวงามสู่เส้นทางนางงามรักษ์โลก นายยุทธนา หยิมการุณ ประธานมูลนิธิศุลการักษ์และเพื่อน ร่วมกับพันธมิตรด้านสิ่งแวดล้อม องค์กรมิสเอิร์ธไทยแลนด์ โดย ดร.น้อง สิริกานต์ อ้นสนกราน จัดประกวด มิสเอิร์ธศุลการักษ์ สองพันยี่สิบห้า รอบออดิชั่น เพื่อเฟ้นหาตัวแทนหญิงไทย ที่พร้อมเป็นกระบอกเสียงในการอนุรักษ์ธรรมชาติ สร้างแรงบันดาลใจให้สังคม หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อม ผ่านความงดงามทั้งภายนอกและภายใน โดยคัดผู้สมัคร ห้าสิบ คนจากทั่วประเทศ เหลือ ยี่สิบ คน เพื่อคัดเลือกสาวงามรักษ์โลก ให้เหลือเพียง สิบห้า ท่านสุดท้าย ที่จะเข้าสู่รอบการเก็บตัวในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคม และรอบไฟนอล วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเอ็นสิริ รีสอร์ท ลำลูกกา เจ็ดสิบเอ็ด ทั้งนี้สาวงามทั้ง สี่ มงกุฎจะได้ผ่านเข้ารอบออดิชั่นของ มิสเอิร์ธไทยแลนด์ เวทีระดับประเทศโดยอัตโนมัติ
งานนี้ก็ถือเป็นงานแรกนะครับในการที่ทางมูลนิธิศูนย์กรักและเพื่อนเนี่ยมีโอกาสได้มาเป็นแม่งานในการจัดงานนะครับโดยผ่านกองประกวด Miss Earth เนี่ยซึ่งซึ่ง มีประสบการณ์ในการประกวดนางงามมายาวนานอยู่แล้วซึ่งงานนี้เนี่ยตามที่ผมให้สัมภาษณ์ไปว่าเป็นการประกวดนางงามที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับผมผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ทางเราทำงานช่วยเหลือสังคมมามายาวนานนะครับ และการประกวดลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้มองเรื่องของธุรกิจ เต็มตัวนะฮะเป็นเรื่องของการที่ได้นางงามที่มีความรู้ความสามารถมาแล้วก็มา ช่วยกันดูแลสังคม รณรงค์ต่างๆเนี่ยซึ่ง ซึ่งคิดว่าเป็นการประกวดของ Miss Earth เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี กับเวทีประกวดในระดับ พื้นที่หรือระดับประเทศหรือระดับต่างประเทศเนี่ยก็ก็ก็คิดว่ามีประโยชน์มากครับจริงๆทุกทุกวงการเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยเหลือนะครับเรื่องสังคมอะไรต่างๆได้อยู่แล้วนะครับ อย่างวงการฟุตบอลมันก็จะมีอาชีพฟุตบอลที่ที่หลากหลายนะครับในการที่จะช่วยช่วยเหลือนะครับ บุคคลหรือว่าครอบครัวทางต่างๆได้ ก็เช่นเดียววงการนางงามเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ที่จะเป็นการต่อยอดในการช่วยเหลือบุคลากรเรื่องสังคมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย นะครับในการต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะครับ ผมคิดว่าทั้งสองวงการเนี่ยจริงๆมาเชื่อมได้ นะครับในการที่จะ มาต่อยอดทำงานประโยชน์เพื่อสังคม ซึ่งซึ่งเราก็เน้นเรื่องเรื่องสังคมกันมาต่อเนื่องนะครับ ก็ก็ไม่ได้ ยากต่อการที่จะมาเชื่อมต่อเลยนะครับ เพียงแต่เอานำจุดแข็งของแต่ละวงการเนี่ย มาดำเนินการ ผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ของสังคมประเทศชาติอะไรต่างๆ หรือว่ามวลมนุษย์ ทั่วโลกได้นะครับ ซึ่ง ทั้งสองวงการเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว ในระดับประเทศระดับโลกแต่ที่เห็นเห็นไวๆก็คือวันที่ สิบแปด เนี่ยนะครับที่คุยกับดรน้องไว้ว่า จะเชิญนักฟุตบอลนะครับมามาเล่น ฟุตบอลกับเหล่าเหล่านางงาม ในเวที Miss Earth นี่นะฮะเพราะว่า ก็จะทำให้ให้ น้องๆเนี่ยที่เป็นอยู่ในในการเก็บตัวในค่ายเนี่ยมีมี relax ด้วย นะครับแล้วก็มีโอกาสได้เล่น เล่นฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นกีฬาระดับโลกเนี่ย นะครับทางทางผมก็จะเตรียมโค้ชที่มี license ด้วยนะวันนั้นจะมา license บี เอ อะไรต่างๆเนี่ย มาช่วยสอนน้องๆก่อน นะครับแล้วก็จะเล่นกันส่วนเรื่องที่จะมีแต้มต่ออย่างไรก็เดี๋ยวดรน้องกำหนดอีกที
ค่ะมีความสุขมากๆเลยนะคะขอบพระคุณองค์กร
ครับครับครับ
Miss Earth องค์กรแรกหลายคนบอกว่า Miss Earth จะโตไปยังไงนะคะก็ก็ต้องอยู่ที่องค์กรนี้แหละค่ะที่จะผลักดันให้พวกเราเข้าไปอยู่ในคำว่า Down to Earth ตามที่เราพูดไป หลังจากที่เราทำ Mission for the Earth หรือพันธกิจเพื่อโลกเนี่ย Save the Earth มาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา แต่เราจะโตยังไงทุกหย่อมย่าจะรู้จัก Miss Earth Thailand ได้ยังไง คนไทยจะรู้จักแล้วก็ผลักดันร่วมไปในวัตถุประสงค์หลักของ Miss Earth Thailand ได้ยังไง ก็ต้องเริ่มจาก Miss Earth องค์กรค่ะ ซึ่งวันนี้ Miss Earth องค์กรคือ Miss Earth ศุลการักษ์เนี่ยค่ะ ท่านก็เป็นทั้ง ผู้นำฝ่ายชายนะพูดตรงๆ เพราะว่า King of Sport ก็คือฟุตบอลนะคะ แล้วคน ที่เป็นสุภาพบุรุษอะมักจะมาเชียร์ฟุตบอลกันอย่างมากเลย แล้วเราก็อยู่ในโลกที่ world class มาก แล้ววันนี้ท่านก็มา plug in กับทาง Miss Earth Thailand นะคะ Miss Earth ศุลการักษ์ก็จะได้มีเทคนิควิธีนะคะ ที่จะรักตัวเองแล้วก็พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไปร่วมกัน เพราะตอนนี้วัยรุ่นเรานะคะ ใช้เวลาว่างที่ไม่เกิดประโยชน์เลย ติดจอมาก บางทีมิจฉาชีพก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่ที่เรากระโดดเข้าไปในการพนันออนไลน์เนี่ย มันเป็นความที่เราใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็หลงหลงไปในเรื่องแบบการพนันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าการกีฬาแล้วก็ Miss Earth สามารถที่จะร่วมไปในการแก้ปัญหาเบื้องต้นตรงนี้ได้ และยังมีเรื่องของ สุขอนามัยนะคะ ตอนนี้วัยรุ่นไทยเราไม่ค่อยรับรู้ แล้วก็ความร้ายแรงของ เอช ไอ วี นะคะ หรือโรคเอดส์เลย ตอนนี้เป็นติดอันดับต้นๆนะคะของเอเชีย แล้วมันเป็นปัญหาระดับแห่งการดำรงชีวิตเลยอะ คือมันเสียหายทั้งชีวิต หรือมันเสียชีวิตได้เลยนะคะ แล้วครอบครัวก็จะต้องเอ่อพินพังไปด้วยกับเรื่องที่ไม่เรียนรู้ไม่ไม่ป้องกันนะคะ แล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะฝากคือเรื่องยาเสพติดค่ะ เราก็ต้ององค์กรสังคมด้านสังคมของเราทั้ง
อืม
Miss Earth ศุลการักษ์และเพื่อน รวมทั้ง Miss Earth Thailand แล้วก็หลายๆคนต้องตระหนักแล้วก็รู้ว่าลูกหลานเรากำลังอยู่ใน วงล้อมของภยันอันตรายนะคะ ถ้าเราร่วมมือกันได้ในระดับจุลภาค แล้วก็ไปถึงมหภาค เราเชื่อว่าโลกเราจะสวยขึ้นได้อย่างแน่นอน แล้วก็ยังอยู่คู่กับเยาวชนคนไทยไปตลอดกาล แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าปัญหาต่างๆที่ใหญ่หลวงเนี่ยจะคุกคามเด็กของเรานะคะ แล้วก็คนไทยของเราค่ะ อย่างชนิดตั้งตัวไม่ติดกันเลยทีเดียวค่ะ
แบบคิดในมุมนั้นปีที่แล้วว่าแบบโอ้นั่นคือหนูเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ดรน้องสักแบบพาหนูมาเป็นกรรมการ เพราะว่ามันจะทำให้หนูรู้ว่าคนไหนที่สามารถเป็น Miss Earth ได้ที่จะมาช่วยโลกเราได้ที่จะมาเป็นกระบอกเสียงได้ เพราะฉะนั้นโซดาแบบดีใจมากที่มาเป็นกรรมการ แล้วก็ดีใจที่จะมีการตัดสินในคนที่จะเป็น Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะสำหรับโซดานะคะโซดาคิดว่าไม่ได้เป็นแบบสายเดินขนาดนั้นก็เลยคิดว่าจะเป็นสายพูดหรือว่าสาย confidence เพราะว่าโซดาก็เคยแบบเวลาอยู่บนเวทีจะรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบคำมันจะไม่ออกมาแล้วก็แบบกลัวว่าจะตายไหมอะไรแบบนี้ค่ะโซดาก็เลยคิดว่าถ้าจะเป็นพี่เลี้ยงในกองนะคะก็จะเป็นแบบ confidence booster แล้วก็เอากำลังใจให้น้องน้องๆปีนี้ว่าเราจะพูดให้มันแบบให้คนมาฟังได้ยังไงอะไรแบบนี้คือเลือกยากมากเลยอะค่ะเพราะว่าแบบทุกคนมีความสามารถไม่เหมือนกันทุกคนสวยทุกคนเก่งแล้วก็แบบกรรมการปีนี้คือแบบต้องแบบคิดยากมากว่าคนไหนจะได้มงอะไรแบบเนี้ยค่ะอย่างแรกเลยนะคะเขาต้องเป็นคนที่รักโลกแล้วก็คือไม่ไม่ต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าต้องทำอะไรที่มัน
อืม จะมากอืม
ที่มันเป็นเล็กๆก่อนแล้วก็สามารถที่จะเติบโตไป ได้ตลอดไปเพราะว่าโซดามองเห็นว่าอันนี้แหละค่ะมันคือ อะไรที่จะสามารถทำให้มันมีความเปลี่ยนแปลงจริงๆ
ก็จริงๆก็ได้รับการชวนจากนายกอนันต์นะสื่อข่าวเนี่ยแล้วก็ มาดูลักษณะของคอนเซปต์ของการจัดงานเนี่ย มันก็โดนใจทางคณะกรรมการของมูลนิธิอยู่แล้ว นะครับเราไม่ได้ไปมองเรื่องของเชิงเอ่อ เอ่อธุรกิจจ๋าเลยนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเราก็จะสามารถหาสปอนเซอร์ได้ง่ายขึ้นนะ นะครับเราก็สามารถเอาเงินเหล่านี้เนี่ยมาช่วยสังคมได้ มาทำกิจกรรมของมูลนิธิได้ หาได้ง่ายกว่า เพราะว่าสมัยนี้การที่เราไปจัดก๊อปอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ขายไม่ง่ายเหมือนกัน นะครับ อย่างจัดก๊อปเนี่ยอาจจะก๊วนหนึ่งสี่หมื่นห้าหมื่น นะครับ ก็ก็ก็ขายขายยากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการมีส่วนร่วมนะครับ เช่นตัวอย่างว่าเออเออใครจะเป็นกรรมการตัดสินก็อาจจะสนับสนุนห้าหมื่นอะไรประมาณนี้ ซึ่งทางมูลนิธิก็ไม่ได้คิดเงินที่ที่มากเพียงแต่ว่าเราอยากให้ทุกภาคส่วนเนี่ยมาร่วมกันคล้ายๆเป็น ทั้งเงินบริจาคนะครับ แล้วเงินตัวนี้เนี่ยก็พูดชัดว่ามาใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิ แล้วก็กิจกรรมสาธารณประโยชน์ครับ ผมคิดว่าหนึ่งหนึ่งคือผมผมก็มาจากนักเรียนศุลการักษ์ของศุลกากรเนี่ยอย่างน้อยก็ได้เขาเรียกอะไรนะก็เหมือนโปรโมท ตรงนี้เหมือนกันนะ แล้วที่สำคัญก็ผมคิดว่าเรา น่าจะมีรายได้มาช่วย สาธารณประโยชน์ได้เยอะพอสมควรนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นปีแรก นะครับก็ต้องวางแผนปีต่อๆไปอย่างไรก็คุยกับดรน้องว่า ถ้าประสบความสำเร็จก็คงต้องจัดต่อเนื่อง เพื่อจะสร้างโอกาสให้กับน้องๆนะครับทั่วประเทศไทยเนี่ย ใช้เวทีนี้ในการที่จะเข้ามาสมัคร เพราะการสมัครเราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ เราก็คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเปิดเป็นเวทีให้กับ ให้กับ น้องๆนะครับที่สนใจในเรื่องของ เอ่อเวที นางงาม นะครับซึ่งซึ่งอันนี้เราก็มีประสบการณ์จาก Miss Earth เนี่ย แล้วเราก็สามารถเราสามารถมีจะกระจาย ข้อมูลต่างๆในเรื่องของการรับสมัครต่อไปก็อาจจะ ไปถึงขนาดที่ว่าด่านศุลกากร ในต่างจังหวัดเนี่ยส่งตัวแทนไปหาน้องๆที่อาจจะมีรายได้น้อยนะครับ แต่ว่ามีความสนใจทางด้านนี้เนี่ยอาจจะ นำเข้ามาสมัครเพื่อที่จะสร้างมูลค่าในตัวของเขาเนี่ย นะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วย ครอบครัวเขาต่อไปได้นะครับ ก็ก็คงตัดสินใจได้ครับตัดสินใจได้เพราะดูแล้วก็จริงๆก็ การการลงทุนหรืออะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้มากเหมือนเหมือนก่อนที่ผมจะเข้ามาก็คิดโอ้โหมันต้องลงทุนเยอะแยะ อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งไม่ไม่ถึงขนาดนั้น นะครับก็ช่วยกัน นะครับคือเราก็ช่วยทาง Miss Earth ด้วยนะครับว่าเพราะ Miss Earth เนี่ยเขาก็ต้องมีการที่ต้องดูแลน้องๆที่ ที่อะไรนะที่ที่ได้รางวัลแล้วนะครับหรือก็ต้องไปดูแลสังคมเหมือนกันผมดูนะบางทีมันก็ต้องมี มีมีหน่วยงานหรือองค์กรมาช่วยสนับสนุน นะครับ
ก็ขออนุญาตฝากขอบคุณมากนะคะที่ทางองค์กร Miss Earth ศุลการักษ์ท่านได้ วิเคราะห์แล้วแหละกว่าจะจับมือกันได้หรือ เอ็ม โอ ยู กันได้ว่าเรามีส่วนเสียด่างพร้อยหรือว่ามีอะไรที่มันดูไม่ไม่เหมาะสมหรือเปล่าก็คงไม่มีผ่านตรงนั้นมาแล้วแล้วเราก็ยังมีจุดหลักเด่นชัดในเรื่องของการดูแลสังคมเยาวชนแล้วก็ ศักยภาพสตรีนะคะทีนี้วันนี้ก็ถ้าอยากจะให้เป็นความจริงเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วก็เป็นไวขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือโลกได้เร็วขึ้นนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้มาสมัครเป็น Miss Earth องค์กรนะคะทุกๆองค์กรเลยค่ะอย่างที่ท่านบอกว่าศุลกากรเองก็มีบทบาทในการคัดเลือกของที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะแล้วก็ ด้านภาษีอะไรต่างๆก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ขอฝากภาครัฐว่าบางทีขยะเราก็มา มาปนเปื้อนในรูปแบบของการนำเข้าอะไรต่างๆนี้ถ้าวันนี้ทางทางศุลการักษ์เองเข้าใจถึงคำว่าสิ่งแวดล้อมทรัพยากร มากขึ้นไปอีกก็กฎหมายก็จะเริ่มออกมาชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันทางองค์กรต่างๆที่ก็ใส่ใจในปัญหาสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วทำอยู่ทุกวันเนี้ยทำจริงๆจังๆอยู่ทุกวันแต่ก็ทำโดยฝ่ายบุคคลบ้างทำโดย เอช อาร์ บ้างไม่ได้ทำเป็นระดับไวรัลหรือว่า ทำแต่เฉพาะโต๊ะทำงานของท่านอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็อยากให้ท่านกระจายความร่วมมือค่ะเข้ามาอยู่ในคำว่า Miss Earth องค์กรเพื่อทำให้มันจะนอกเหนือจากโต๊ะทำงานของท่านนอกเหนือจาก ฝ่ายบุคคลของท่านหรือองค์กรของท่านจะเป็นไวรัลในระดับโลกระดับประเทศแล้วก็ช่วยลดปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีเพียงแต่ท่านเข้ามาสมัครเป็น Miss Earth องค์กรกับเรานะคะแยกจัดก็ได้ร่วมจัดก็ได้ค่ะเราทำได้ทุกอย่างเพราะตอนนี้อย่างท่านก็เมตตาแล้วก็ไว้วางใจกองประกวด Miss Earth Thailand ว่าให้จัด Miss Earth ศุลการักษ์ให้ท่านหน่อยเราก็ยินดีค่ะแล้วท่านก็ให้ความร่วมมือเราในเรื่องของการจัดคัดสรรนะคะคุณสมบัตินางงามเองนะคะคัดสรรคุณสมบัติแล้วก็จะดูแลนางงามไปอีกสามร้อยหกสิบห้าวันซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ทรงคุณค่ามากเพราะนางงามก็รู้สึกว่าไม่ไม่ ไม่ถูกโลลี่นะคะไม่นางงามรู้สึกมียึดสิ่งยึดเหนี่ยวแล้วก็สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามทำเพื่อสังคมมาโดยตลอดและเรื่องของฟุตบอลท่านก็เห็นด้วยว่าผู้หญิงก็เตะฟุตบอลได้นะคะแล้วก็ผู้หญิงก็สามารถที่จะเรียนรู้เทคนิคในระดับโลกว่ารายได้ของนักฟุตบอลคนหนึ่งเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านเนี่ยทำไมเราจะกระจาย จี ดี พี ตรงนี้ให้กับนางสาวของเรานางสาวเอิร์ธของเราได้เช่นกันแล้วก็เป็นการกระจายรายได้แล้วเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งด้วยค่ะถ้าผู้หญิงหันมาเตะฟุตบอลก็ใช้เวลาว่างอันเป็นประโยชน์แล้วหลีกภัยเรื่องยาเสพติดแล้วแล้วก็ใช้ ละเลิกในเรื่องอบายมุขต่างๆแล้วก็ยังได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ความสวยงามไปด้วยก็หวังว่าเยาวชนคนไทยก็จะหันมาใส่ใจด้านกีฬามากขึ้นแล้วก็เยาวชนคนไทยก็จะมีไอดอลที่เป็นทั้งนางงามและเป็นนักฟุตบอลได้ด้วยนะคะก็ฝากท่านด้วยค่ะ
โซดามีความคิดสองอย่างนะคะ อย่างแรกคือมันทำให้ชีวิตของกรรมการยากขึ้น <laughs> แล้วก็อันที่สองนะคะคือโซดารู้รู้สึกแบบว่าอบอุ่นหรือว่า ไม่ใช่คำว่าอบอุ่นแต่ว่า happy มากที่ แต่ละปีมันจะมีคนมาสมัครมากขึ้น เพราะว่ามันแปลว่า Miss Earth อาจจะ is working แปลว่า
อืม
เราสามารถ เอ่อไปดึงดูดคนได้มาหันเอ่อมาหันแล้วก็มา care สิ่งแวดล้อมอะค่ะโซดาก็เลยรู้สึกว่า แบบ it's finally working and people are finally listening มันจะมีคนที่ฟังมากขึ้น
สักนิดหนึ่ง อ่า
<laughs> ก็ก็คงต้องดูรอรอดูประเมินงานก่อนนะครับเพราะว่าเราจริงๆก็
ค่ะ
ก็ก็เข้ามาครั้งแรกนะครับ ซึ่งภาพที่ผมเข้ามาแล้วเนี่ย
โอ้ผู้นำมาแล้วผู้ตามมาแน่นอน
เราเราก็หมายความว่าเราได้เห็นภาพของเอ่อ เอ่อมิสเอิร์ธเนี่ย เขามีมาตรฐานอย่างไร ไม่ได้เป็นแนวคิดที่เราที่เป็นข่าวนะฮะเต็มไปด้วยธุรกิจ หรือว่าผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ย เราก็ก็ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะโอเคทุกวงการมันก็มีลักษณะนี้แหละ ไม่ได้ว่าดีหรือหรือไม่ดีต่างๆเนี่ยแต่ว่าได้สัมผัส มิสเอิร์ธแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะต่อยอด ช่วยเหลือสังคมได้เยอะนะฮะ ก็ก็เห็นก็ก็ก็คงต้องประเมินดูก่อนว่าจะยังไง แต่เราก็มีแผนนะเพราะว่าบอกตัวน้องว่า เราก็จะมีแผนน่าจะไปตามต่างจังหวัดอยู่เหมือนกัน ก็ถ้าถ้าไปได้เนี่ยมันจริง การประกวดก็ว่าไปนะเราสามารถที่จะสร้างเวทีให้น้องๆเนี่ยมีโอกาสมากขึ้น แล้วเรายังสามารถไปส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับ ส่งเสริมรายกระจายรายได้สู่ชุมชนต่างๆเนี่ยพี่ว่าเวทีนี้น่าจะทำได้อยู่ ครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว